สามอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ อันดับที่ สาม การที่เรารับประทาน red meat หรือเนื้อแดงนั่นเอง จริงๆแล้วเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาตินะครับ ถ้าเรารับประทานมากเกินไปมากกว่าวันละ ห้าร้อย กรัม หรือวันละ ห้า ขีดเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ได้อยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองนะครับก็คือ ultra processed food หรืออาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกเบคอนแฮมนะครับหรือว่ากลุ่มอาหารที่เป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์หรือพิซซ่านะครับซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถมองออกได้เลยนะครับว่าทำมาจากอะไร การรับประทานอาหารกลุ่มนี้ต่อเนื่องจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่หนึ่ง การที่เรารับประทานแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการสูบบุหรี่ด้วย ที่จะเพิ่มความเสี่ยงให้คุณเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ ส่วน สาม อาหารหรือ สาม พฤติกรรมนะครับที่ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยอันดับที่ สาม คืออาหารกลุ่มที่เป็นผักที่มันมีกากใยสูง ง่ายๆก็คือการรับประทานไฟเบอร์นั่นเองแหละครับจะช่วยลดการดูดซึมสิ่งที่ไม่ดีทำให้เยื่อบุลำไส้เราเนี่ยแข็งแรงนะครับตัวไฟเบอร์จะช่วยทำความสะอาดตามผนังของลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดตัวอ่อนมะเร็งได้ในอนาคต ข้อที่สองนะครับการรับประทานโปรไบโอติกนั่นเองก็คือเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อแบคทีเรียที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานจากตัวผักผลไม้เช่นกิมจิ หรือว่าซุปมิโซะรวมไปถึงอาหารเสริมที่เป็นกลุ่มโปรไบโอติกเนี่ยช่วยลดการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ และข้อสุดท้ายกลุ่มอาหารเสริมต่างๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นแคลเซียม แคลเซียมเนี่ยจะจับกับ bile acid นะครับแล้วก็จะจับกับพวกกรดไขมันต่างๆเนี่ยได้ดี bile acid ก็คือกรดน้ำดีแหละครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจับได้ดีแล้วเนี่ยมันจะลดการระคายเคืองที่ผนังของลำไส้ใหญ่ แคลเซียมเนี่ยจะลดการเพิ่มจำนวนเซลล์เยื่อบุของลำไส้ใหญ่ เมื่อเกิดแผลเนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่ทำให้เกิดเรื่องของความผิดปกติ แคลเซียมเนี่ยป้องกันการอักเสบหรือเป็น antioxidant ได้ดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ การเป็นตัวอ่อนของมะเร็ง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการวินิจฉัยด้วยการตรวจว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหารหรือทางเดินลำไส้ การตรวจอุจจาระด้วยตัวเอง หรือว่า Fecal Occult Blood Test เนี่ยก็ช่วยเราได้เหมือนกัน โดยเฉพาะหลายๆคนที่อายุน้อยนะครับก็มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ การที่เรา screening หรือคัดกรองด้วยตัวเองด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งในระยะลุกลามช่วยเราได้เหมือนกัน เพราะนั้นฟังเสร็จแล้วฝากทุกคนดูแลตัวเองนะครับทำตัวเองให้ห่างไกลจากความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ขอบคุณครับ